รถเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ ก็มี ดูรอบๆมันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีรถอะไรบ้าง นี่ ว้าว พาชมรอบๆนะจ๊ะ เอ้ยเจ้ยเอ้ย ล้อหัวใจ ล้ออย่างน่ารักสวัสดีครับ หลากหลายครับวันนี้ เดี๋ยวก็น่าจะมาเพิ่มกันอีกเรื่อยๆ นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยมีคนถ่ายรูป พระอาทิตย์ขึ้นช้าจังเลยวันนี้ ดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆ ว้าวคันนี้สวยจัง เป็นแวนด้วยนะครับ คือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นงาน Exclusive นะครับ แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ชวนกันมาปากต่อปากครับ ไม่ได้ออกสื่อเพราะว่ากลัวคนมาเยอะครับ แล้ว มันจะผิดกฎนะฮะ แต่ว่าก็นี่ครับ คนก็มาเยอะพอสมควร นี่ฝั่งนี้ เกจรันก็มานะครับ อันนี้รถของทางนี่ครับ นี่ Toy Racing JDM ก็มานะ เมื่อกี้ที่เราเห็นในคลิป นะฮะ ครับดู เฮ้ย
เกี่ยวโดนรถ
<laughs> ก็บรรยากาศเป็นกันเองมากครับ คือทุกคนก็รู้จักกันหมดนะฮะ ว้าวมีแอบดิบกาแฟตรงนั้นด้วยนะครับ รายการ นี่ถ่ายคลิปด้วยครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป นี่เรามาดูคันนี้ดีกว่า ล้อฮาตาริ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มาคุยกันหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อ่ะแล้วเจ้าของเบนซ์ไปไหน
เจ้าของเบนซ์เดินไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ ว่าดูคันนี้
ได้
เจอกันหลายงานแล้วไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ที่เด็ดของอันนี้คืออะไร คือล้อฮาตาริ เห็นอยู่ใน Facebook ว่าทำอะไรอยู่นะวิ่งมาได้จริงเหรอหรือเพิ่งมาติดข้างหน้า
เพิ่งมาติดครับ เอาขำๆพอ
<laughs> เอาขำๆเอาฮานะ
ใช่ครับ
วิ่งมาได้จริงวิ่งคงหลุดไปแล้วแหละกระแทกกระแทก
ใช่ครับ
เออเหรอ
ติดแค่ 3M
เออแต่ว่าถ้าใส่ล้อแบบอะไรแบบที่มันเป็นกระทะแบบนี้ออกมาอย่างนี้คงเท่ดีนะ
ใช่ ผมชอบไอ้นี่ไงโรดิฟอร์มใช่
โรดิฟอร์มนะอ๋ออันนี้คือ BM อะไรครับ
E36 ครับ
E36
ใช่
ทำ part แบบว่าโป่ง
ใช่ custom ทั้งคันครับ
custom ทั้งคันทำที่ไหนอะครับทำ custom แบบนี้
เออทำกันเองหมดเลย
ทำมันเองหมดเลย
ใช่
โป่งเหล็กเหรอครับ
โป่งเหล็กครับ
อืม เฟี้ยวมากเลย
ส่วนมากทำกันเองพวกค้ำตีก็เป็นไม้ม็อบถูพื้น
นะจริงเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อเน้นประหยัดเหรอ
ใช่ครับ
เน้นแบบว่าอ๋อเอามัน
เอามันเอามีทรง
เออแบบผมเลยเอามันนะ นี่ <laughs> คืออันนี้คือ safety มากเลยฮะ
ใช่ครับกันแผงร่วง
แบบ อ๋อ
<laughs> รถมันเก่ากันแผงร่วง
เอากันแผงร่วง อันนี้ก็ทำเองเราซื้อ
ใช่ครับทำเองเป็นผสมผสาน ขาวิ่งเป็นของ
อ๋อเหรอ
E46 ครับ
อ๋อ
ตัววิงเป็น i7
โอ้โห
ปีกข้างเป็นของ Civic FD
เป็นไงครับนี่ครับงานไอเดียล้วนๆนะฮะ นี
เองหมดเล่ยครับ diffuser ก็ตีเองครับ
ทำเองหมด
ใช่ใช่ครับ
โอ้แต่มองแบบมองแบบว่า มองอันนี้ก็คืองานแบบเท่มากเลยนะงานแบบว่าเนียนมากเลยคือแบบว่าแต่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบงานทำเองหมดนึกว่าแบบว่าไปทำที่อู่อะไรเงี้ย
ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ นี่ทำกันเองกับพวกพี่ๆเพื่อนๆครับ
เออ อ๋อ อันนี้เขาทำเองไหมครับ
อันนี้เข้าร้านแค่ไฟเบอร์ครับส่วนที่เหลือก็พวกลิ้นอะไรพวกเนี้ยทำกันเอง
เดี๋ยวเราเจ้าของกันมาดีกว่า
ได้ครับ
แต่ว่าอันนี้จะเตะตามากน่าจะใส่สี่ล้อเลยนะ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ต้องไปถอดมาอีกสี่อัน
ใช่ครับแค่นี้แม่ก็ถามหาครับ
ใช่ป่ะ <laughs> แม่หลาหมา เออแต่รถสวยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับครับเพื่อนๆที่มีไอเดียในการทำรถก็ ไอ้นี่นะครับอ๋อแต่ว่าอยู่แม็กรีเวลกาลาดใช่ป่ะ
ใช่ครับอยู่แมคเวล
ก็คือเป็นอู่อยู่แล้ว
ใช่ครับอู่ทำสีรถยนต์ทำโป่ง wide body อะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ อันนี้ติดนาฬิกา รอบโลกได้เหรอครับ
ดูภายใน
มาดูภายในหน่อยภายใน
ได้ครับ
เป็นหนังงู
หนังงูครับเป็นเบาะ
โอ้
ที่จริงเป็นเบาะเดิม BM แต่ผมเอาไปแปลงเป็นทรงซิ่ง
เย่
ใช่ก็แบบเลือกอะไรให้มันแปลกๆแปลกๆไปเลย
ไอเดียเป็นหนังงูโอ้ไอเดียดีจัง
แล้วก็เสาก็เป็นผ้าเช็ดหน้าครับ
อ๋อภาชนะอ๋อภาชนะหุ้มไปเหรอครับทำเอง
ใช่ ใช่ใช่ ทำเองครับ
อ๋อแล้วเอาอะไรติดอะครับผมอยากไปหุ้มอย่างนี้บ้าง
กาวไอ้
สาม
กาวสีเหลืองๆอะ
3M เหรออ๋อไม่ใช่อ๋อกาวยาไอ้
กาวยางกาวทารองเท้าใช่ใช่ใช่
กาวยางทั่วไป เออติดเข้าไปได้เลย
ใช่ครับเย็บในติดข้างในเอา
อืม ก็ทาไปหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็ขึงเอา
มันอยู่ไหม
อยู่ครับโอ้ยผมทำมาประมาณ4-5 ปีแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวก็ล่วงเดี๋ยวก็ล่วงอ๋อนี่เป็นหนังงูหมดเลยนะครับหนังงูนี่ก็ทำเองเอาลอกหนังงูมาปะเอง
ครับ
นะครับด้วย
ครับ
โอเค เฟี้ยวครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก็ใช้งานทุกวัน
ทุกวันครับ
อืมอย่างหล่อ ฮะ ชอบฮาตาลิอ่ะใครก็ชอบฮาตาลิ ฮาตาลิเขาเก็บรวยเพื่อนอ่ะ
สุดยอดเลย
บีเอ็ม อาจารย์ห้ามเลียนแบบนะครับ ห้ามเลียนแบบครับอาจารย์ ดูก่อนเนี่ยดูวิธีครับแต่ห้ามเลียนแบบ <laughs> จริงน่ามีใบพัดไว้ข้างในด้วยนะครับอาจารย์
น่าจะแบบ
ใช่แบบ
แล้วมันแบบ
จะได้หมุนได้
คิดอยู่เหมือนกันครับแต่ผมทำเมื่อคืนเที่ยงคืน
อ๋อ
คิดปุ๊บก็ลองแปะดูเอ้ยมันก็ใช้ได้อยู่
โรตีฟอร์ม
พอ
โรตีฟอร์มโรตีฟอร์ม ก็เอาหาสนุกสนุกนะครับสนุกกันไป เดี๋ยวเอาออกไปก็ถอดออกนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นนะเดี๋ยวโดนแม่ตีแน่พอกลับไป แม่ถามว่าไปไหน
กิ่งลงอ่ะ
กิ้งเรียบร้อยโดนรถเหยียบ
หายแล้วไง
หายแล้วแม่
หายไปแล้ว
พัดลมที่บ้าน2ตัวก็อยู่นี่หมดละ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ก็นะครับตามไอเดียนะฮะเพื่อนๆใครมีไอเดียเฟียวๆก็จัดไป